สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทฉัตร นิติกุลค่ะ
ดิฉันนางสาวยาทิมาเลิกวันค่ะ
พวกเราสองคนนะคะเป็นนักเรียนจากโรงเรียนมัธยมบ้านทำเนียบค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดอำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าที่นี่มีการใช้หลักการความเป็นไทยและพลเมืองดีในการจัดระบบที่นี่อย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่บอยนะคะ อภิชาติทองสง่าสวัสดีค่ะพี่บอย
สวัสดีครับน้องๆ
วันนี้นะคะพวกเราอยากจะทราบว่าป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดมีหลักการจัดการอย่างไรนะคะ ที่ทำให้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันจำนวนมากนะคะ
ก่อนอื่นขอรายงานแนะนำตัวก่อนนะครับผม น้องบอยนะครับหรือว่านายอภิชาติทองสง่า นักท่องเที่ยวที่มาถึงที่นี่นะครับขั้นตอนแรกเราจะแนะนำว่า เบื้องต้นเลยนะครับว่า ท่านที่มาเที่ยวที่นี่เป็นครั้งแรกกระเป๋านะครับถ้าเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าเราจะให้นำไปไว้ที่ล็อกเกอร์ได้นะครับแต่ถ้าเป็นกระเป๋าสัมภาระสิ่งของมีค่าเราจะแนะนำให้ไว้ในรถก่อนนะครับเป็นความปลอดภัยของตัวท่านเองด้วยนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นจุดคัดกรองที่นี่นะครับจะให้นักท่องเที่ยววัดอุณหภูมินะครับแล้วก็ลงชื่อเบอร์โทรที่อยู่นะฮะเพื่อจะเผื่อมีปัญหาอะไรนะครับสาธารณสุขก็จะได้ติดตามได้ครับ
แล้วที่นี่ในแต่ละวันมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประมาณกี่คนคะ
ช่วงนี้ถ้าว่าเป็นช่วงเทศกาลก็อยู่ในยุคของโควิดนะครับก็700-800-900 คนถึงพันต้นๆครับ
ค่ะแล้วมีสิ่งของอะไรที่เราสามารถนำเข้าไปในป่าต้นน้ำได้บ้างคะ
อาทิเช่นนะครับถ้าว่ามีเด็กเล็กมานะครับเป็นเพื่อนให้ถอดไว้ด้านนอกแต่ขวดนมนะครับขวดนมขวดน้ำคนละ1ขวดนะครับสามารถนำเข้าไปด้านในได้โทรศัพท์มือถืออุปกรณ์ถ่ายรูปทุกชนิดรวมถึงโดรนนะครับนำเข้าไปด้านในได้เสื้อผ้าถ้าจะนำเข้าไปที่สระน้ำก็จะเป็นผ้าขนหนูจะให้แนะนำให้เอาพาดแขนหรือว่าถือเข้าไปได้นะครับ
ค่ะก็อยากให้พี่ฝากถึงน้องๆเยาวชนนะคะว่าควรมีเอกลักษณ์ความเป็นไทยเป็นพลเมืองดีที่ดีอย่างไร
หลักๆเลยนะครับของที่นี่มีกฎระเบียบนะครับเราขอความร่วมมือเหมือนอย่างน้องๆดูตัวอย่างเช่นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเราบอกว่าขอความร่วมมือนะครับกระเป๋านะครับใบใหญ่ให้เก็บในล็อกเกอร์นะครับ ส่วนท่านที่ไม่ให้ความร่วมมือเก็บในล็อกเกอร์ก็แนะนำว่าให้เก็บไว้ที่รถนะครับเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินของท่านและก็เพื่อความสะดวกในการเข้าเยี่ยมชมพื้นที่ด้านในของป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดเน้นย้ำนะครับที่นี่เป็นพื้นที่ป่าชุมชนนะครับทุกคนที่มาที่นี่อยากให้คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับทรัพยากรธรรมชาติอยากจะให้อนุรักษ์พื้นที่ธรรมชาตินี้ไว้สู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปนะครับ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่อภิชาติมากเลยค่ะที่ได้มาให้ความรู้กับพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ